ต้องข้างเดียวมือเดียวอย่างนี้
แรงมาก
อ่ะ Happy birthday เอาใหม่เอาใหม่
เอาแล้ว
Happy birthday to me to me
Happy birthday to you to you เอายังอ่ะ
เอายังไงหนึ่งสอง
อ่ะถึงซ้ำ
ครับ
ขอบคุณครับ
เย้
เย้
อ่ะเปิดไฟ
เปิดไฟ
เดี๋ยวเราเก็บเนาะ
ยัง กินกินกิน
กิน
กินเนี่ยไม่ใช่เก็บข้องไอ้บ้า
กินสิเอาเทียนออกสิ
แล้วไอติมเนี่ยจะกินอีกเหรอเนี่ย
กินให้มันหมดอ่ะ
ก็แล้วแต่มึง
แล้วแต่มือ
แล้วแต่มึงเอ้ยกูซื้อกลับบานได้นะ
เดี๋ยวเราตัดไหมตัดไหม
กินเสี้ยวเดียว
เออแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เรากินให้หมดดิ
ไม่เอาแค่นี้พอครับ
โอ้โห
เฮ้ยเราต้องกินให้หมดดิอย่างวันนั้นอะใช้สตรอเบอรี่พายกินต้องกินให้หมดอะ
พี่เต้เอาแค่นี้พอ
อย่างนั้นเลย
เออ
เออพอมันโดนลมแล้วเนี่ยมันต้องกินให้หมด
เอา
เออเห็นไหม
นะ
เออใช่ใช่ถูก
เดี๋ยวเราต้องกินให้หมดกินเลย
อ่ะ
เริ่ม
ปลาใสหน่อยนิดนึงแล้ววันเกิดเร็วปลาใสเร็ว
ก็
ไอ้กระผมมัน
ไม่มีอะไรมากนะครับก็ประทับใจมาก กับสิ่งที่
เบญจเพสแล้วก็ ทำอะไรต่อไปฮะ
อายุก็เพิ่ง 23เอง
โอ้โหอ้วกแตกเลยพี่โดม
23ปี
23 ปี
ก็ปริญญาตรีก็เพิ่งจะจบเกือบจะจบแล้วเกือบจะจบแล้ว ไง
หลังจากเรียนรามมา8ปี
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะครับ
<laughs> สาธุ